สวัสดีค่ะ พี่เป็นพีลย่าวันเนอร์ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 วันนี้เป็นวันที่พี่เพนตัดสินใจเลิกเล่นการพนันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหวยบาคาร่าหรือว่าลอตเตอรี่ เป็นวันที่ตัวเองจะไม่กลับไปหวนคืนเล่นการพนันมันอีกค่ะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือไปไต้หวันก็ตามอ่ะ แต่ถ้าตัวเองจะซื้ออาจจะซื้อลอตเตอรี่อะค่ะ จะซื้อลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตัง แต่ถ้าไม่ถูกรางวัลจริงก็จะเสี่ยงโชคแค่ใบสองใบนั้นน่ะ จากลอตเตอรี่คนขายหวยอะนะคะ เพราะตัวเองรู้แล้วว่าการพนันไม่มีทางทำให้ใครรวย ต่อให้คนรวยจริงชั่วไปเดี๋ยวประเดา เดี๋ยวต่อมาเว็บก็จะเอาคืนหมดคุณหมดทุกอย่าง ตัวเองลองเล่นสล็อตดู ลงทุนที่ 40 บาท เล่นแตกตาละ 2 บาท ผลปรากฏว่าแตกครั้งหนึ่งก็แค่ 5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยนะคะ 5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ย ไม่ได้แตกเยอะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน แบบในโฆษณาในเว็บการเล่นสล็อต ตัวเองตั้งใจว่าจะไม่หวนคืนเข้าไปสู่เล่นการพนันอีก แล้วก็จะไม่ซื้อหวยไม่ซื้อลอตเตอรี่ด้วย ตัวเองจะตั้งใจทำงานค่ะ ถ้าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ หรือไม่ก็มีคนมาฆ่าตัวเองเสียชีวิต ถ้าตัวเองต้องไปติดคุก เพราะว่าไม่มีเงินใช้หนี้แอปฟีนิกซ์จริงๆ ตัวเองก็ยอมไปติดคุกอะค่ะ แค่อยากรู้ว่าพ่อฟงจะให้พี่เพนติดคุกหรือเปล่า ถ้าตัวเองไม่มีเงินใช้หนี้แอปฟีนิกซ์ พ่อฟงจะให้พี่เพนใช้ชีวิตในคุกหรือเปล่า อยากรู้แค่นั้นนะคะ ก็เราไม่มีเงินใช้หนี้แอปฟีนิกซ์ เราใช้เงินมันไปหมดแล้ว เดือนนี้เราไม่มีเงินส่งหนี้แอปฟีนิกซ์ พ่อฟงจะให้พี่เพนติดคุกหรือเปล่า จะให้ใช้ชีวิตอยู่ในคุกหรือเปล่า เพราะนี้แอปฟีนิกซ์มันเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายอะค่ะ ฟงจะให้พี่เพนไปติดคุกจริงๆหรือเปล่า หรือกลับไปใช้ชีวิตที่โรงพยาบาลศรีธัญญารอบ3เราเองอาจจะได้กลับไปนอนโรงพยาบาลศรีธัญญาอีกครั้งรอบ3หรือเปล่า หรือว่าต้องติดคุก เราก็กินยาจิตเวชทุกวันนะ เรารู้ผ่านว่าได้แค่ที่ผ่านมาเราบ้าไปเองอะ ใช่ว่าเราจะไม่บ้า เพราะว่าเราอะกินยาจิตเวช กินยาจิตเวชให้รักษาอาการคลายวิตกกังวลของเราที่เราเป็นคนบ้า เพ้อเจ้อไปวันๆอะไรฝันนู่นฝันนี่ฝันทั่วไปว่าจะไปอยู่กับพี่อลิซาพี่เอวา มีคนมาฆ่าให้เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ฝันเพ้อเจ้อทุกวันว่า เดี๋ยวจะมีคนมาฆ่าเราละ เดี๋ยวจะมีคนมาฆ่าเราให้เราเสียชีวิต ตัวเองชอบฝันเพ้อเจ้อทุกวัน หรือไม่ก็เรากินน้ำยาแล้วห้องน้ำฆ่าตัวตายเสียชีวิตในบ้านหลังเนี้ย แต่กินเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะคะ ใช่ว่าจะไม่ตาย เพนยังฝันเลยนะว่าตัวเองตายไปแล้ว กินน้ำยาแล้วห้องน้ำนอนหลับตายไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองตื่นขึ้นมาอีกครั้ง กินมา11 12รอบแล้ว คิดสั้นที่จะฆ่าตัวตายมา12รอบแล้ว แต่ทำไมเราตื่นขึ้นมา อีกครั้งก็ไม่รู้ ทำไมเราถึงไม่ตายคาที่ก็ไม่รู้ ทำไม แต่น้ำยาล้างห้องน้ำที่เรากินไปมันก็แรงนะ ใช่ว่ามันจะไม่แรง ไม่ว่าจะเป็นเป็ดม่วง เป็ดชมพู หรือไม่ก็ยี่ห้อ แรงๆที่เรากินเข้าไป แต่ส่วนมากเราจะกินเป็ดม่วงอะค่ะ ทำไมเราไม่ตายทีหนึ่ง ทำไมไม่มียมทูตมารับตัววิญญาณเราไปสวรรค์อะไรเงี้ย ก็นึกในใจนะว่าทำไมเรายังต้องมีชีวิตอยู่ หรือว่าเรายังใช้กรรมไม่หมด เรายังใช้กรรมที่ตัวเองก่อไว้ไม่หมด เรายังไม่หมดเวรหมดกรรมเมื่อทีหนึ่ง ฝันเพ้อเจ้อว่าตัวเองตายไปแล้วจริงๆอะ ใช่ว่าจะไม่ฝันเพ้อเจ้อว่าตัวเองไม่มีชีวิตอยู่แล้วจริงๆอะ ทำไมเราไม่ตายไปแล้วจริงๆทำไมเรากินน้ำยาล้างห้องน้ำเราไม่เสียชีวิตไปแล้วจริงๆอะ ทำไมเราต้องตื่นขึ้นมาด้วยก็ไม่รู้อะ เหมือนกับเราฝันไปอะ ฝันไปว่าตายแล้วจริงๆอะ ชาตินี้เราตายไปแล้วอะ ไม่มีพี่ริยาวันเนอร์คนนี้อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ เราฝันเพ้อเจ้อทุกวันว่าเราตายแล้วจริงๆอะ วันทุกวันเราก็เพ้อเจ้อทุกวันทุกวันทุกวันว่าเราตายแล้วจริงๆอะ ทำไมไม่มีใครมาฆ่าพี่เพนเลยอะ ทองเส้นเนี้ยมันเป็นทองปลอมที่พี่เพนสั่งมาจากลาซาด้า เส้นละ200บาท มันไม่ใช่ทองแท้นะคะ เพราะตัวเองไม่คิดจะใส่ทองแท้ เพราะว่ากลัวหาย ถ้าใครอยากได้เอาไปเลยพี่เพนจะยกให้ แต่คุณจะต้องมาฆ่าพี่เพน เอามีดไปแทงให้พี่เพนเสียชีวิต หรือไม่ก็มีดตัดคอตาย แต่พี่เพนจะยกทองเส้นนี้ให้ เองก็รู้ว่ามันเป็นทองปลอม เส้นละ200บาทมันก็เลยอยู่ได้นาน มันไม่ใช่ทองแท้หรอก ตัวเองสั่งมาจากลาซาด้า สั่งมาจากร้านขายทองทองปลอมโดยเฉพาะ ไม่มีทองแท้ ไม่มีเพชรแท้ทองแท้อยู่ในบ้านหรอก เพียงแค่เอามาใส่เล่นเท่านั้นเอง กะว่าถ้ามีใครมาฆ่าเราเราก็จะยกให้ สมบัติที่เราสร้างขึ้นมาในห้องบ้านเลขที่ 70 หมู่ 3 เนี่ย เราสร้างของปลอมไว้งั้นนะคะ ไม่ใช่เราสร้างเพชรแท้ทองแท้เอาไว้ เพียงแต่เรา มันอยู่กับเรา มันก็จะอยู่ได้นานอะไรเงี้ย ของจริงเรายกให้ป้ารักไปหมดแล้ว ป้ารักเขาขายไปหมดแล้วค่ะ ทำไมไม่มีใครมาฆ่าพี่เพนนะ ทำไมไม่มีใครเอามีดมาตัดคอพี่เพนเสียชีวิต หรือไม่มีใครเอามีดมาแทงเอาปืนมายิงพี่เพนทิ้ง ทำไมพี่เพนไม่ตายไปจริงๆอะ มีคนเอาปืนมายิงทิ้งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ยังฝันเพ้อเจ้อเลยว่าเต็งตายแล้วจริงๆอะ เต็งกินน้ำยาล้างห้องน้ำเสียชีวิตแล้วอะ ฝันไหมว่าที่เรากินน้ำยาล้างห้องน้ำไปเราเสียชีวิตแล้วชาติเนี้ยนะคะ ฝันไปเองอะ